Are you ready?
สวัสดีครับ ผมเซลนบจากบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบคุณลูกค้าบริษัท LKT มาก ๆ เลยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจซื้อรถกับทางบริษัทเทอร์มินอลอีซูซุกันแบบต่อเนื่องเลยนะฮะซึ่งในชุดนี้นะครับเป็น 4 ล้อ NLR 123 เป็น 4 ล้อใหญ่ 4 ล้อจัมโบ้ของเรานะครับ ชุดนี้ส่งมอบกันทั้งหมด 11 คันนะครับ ก็ซื้อต่อเนื่องกันมายาวนานเลย วันนี้นะครับก็ชุดนี้ก็ได้เริ่มทยอยส่งมอบกันไปบ้างแล้วนะครับ ก็ยังมีทยอยมารับกันอยู่เรื่อยๆเลย ทั้งหมด 11 คันด้วยกัน ซึ่งในชุดนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ใหม่ยูโร 5 เลย 4 ล้อ NLR 123 ก็เป็นสเปคตู้เหมือนเดิมครับ เป็นสเปคตู้เปิดท้าย 2 บาน กับโปรโมชั่นเงินดาวน์เริ่มต้นต่อคันนะครับ 59,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูสเปคของตัวรถนะครับของบริษัท LKT กันนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นนะฮะชุดนี้ก็ทั้งหมด 11 คันด้วยกัน ก็ทยอยส่งมอบมี ทางลูกค้ามารับกันไปหลายคันและก็ยังตอนนี้ลูกค้ากำลังหาคนขับอยู่นะฮะ สำหรับท่านใดที่ สนใจอยากจะเป็นพนักงานขับรถของบริษัทนี้ก็ลองเสิร์ชหาข้อมูลของบริษัทนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่า ทางลูกค้าเขาประกาศรับสมัครพนักงานขับรถอยู่นะครับนี่ ชุดนี้ 11 คันด้วยกัน จดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่สามารถขับเป็นป้ายแดงได้เหมือนรถกระบะทั่วๆไปนะฮะต้องจดทะเบียนให้เรียบร้อยก่อน นี่เป็นป้ายเขียวนะฮะ ก็อย่างที่เกริ่นนะครับคันนี้รุ่นนี้นะครับหลอดนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่ยูโร 5 เลย เครื่องยนต์ 123 ยูโร 5 ทุกคันเลย 11 คันตรงนี้ สเปคเดิมนะครับ ลูกค้าก็ให้ความไว้วางใจ ในเรื่องของการต่อตู้ต่อตัวถังนะครับลุงเนี้ย ลูกค้าต่อเป็นแบบตู้เปิดท้าย 2 บาน ต่อคันนะครับโปรโมชั่นเงินดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 59,000 เท่านั้นเองนะครับ ก็ได้พร้อมอุปกรณ์ตกแต่งทั่วๆไปครบเลย ได้อุปกรณ์ตกแต่งทั่วไปครบ แล้วก็พร้อมตู้พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อย เป็นตู้แบบเปิดท้าย 2 บานนะครับ ลูกค้าใช้สเปคแบบนี้มาโดยตลอด นี่นะฮะช่วงล่างเดิมอะไรต่างๆ ก็เดิมทุกอย่างเลย การบรรทุกของรถคันนี้นะครับ ติดตั้งตู้แบบนี้ก็บรรทุกได้สบายๆเลยประมาณ 2 ตันครึ่ง นะฮะ2ตันครึ่งถึง 3 ตันก็บรรทุกได้สบายๆเลย เป็นตู้แบบเปิดท้าย 2 บาน ซึ่งสเปคตัวตู้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย จะมีสเปคตู้หลายแบบ ก็จะเป็น 2 บานแบบนี้ก็ได้ ก็คือ 2 บานนี่ก็จะเปิดทางด้านท้ายอย่างเดียว 2 บานแบบนี้ หรือว่าจะเปิดแบบด้านข้างด้วยนะฮะเปิดแบบด้านข้างด้วยก็ลูกค้าก็ request มาได้เลย ลืมไปนะฮะก็มีรถบรรทุก 6 ล้อด้วยนะฮะ6ล้อใหญ่ของบริษัท LKT ก็สั่งเพิ่มมาคันนึงเหมือนกันนะฮะรวม 6 ล้อใหญ่ตรงนี้ด้วยก็อยู่ที่ 12 คันโหลหนึ่งพอดีเลย นะครับนี่ ก็อยู่ที่ การใช้งานของลูกค้าว่าจะวิ่งระยะทางใกล้ทางไกล ซึ่งตัวบรรทุก 4 ล้อพวกนี้ก็ การเข้าตอกซอกซอยต่างๆ ก็จะทำได้ดีกว่านะฮะ แต่ว่าอาจจะวิ่งระยะทางไกลๆ ก็ได้น้ำหนักการบรรทุก หรือว่าในเรื่องของการบรรทุกสินค้าก็อาจจะน้อยกว่าพวกรถบรรทุก 6 ล้อใหญ่นะครับ แต่ว่าของลูกค้าเนี่ยมีเครือข่ายเยอะนะครับ 4 ล้อเนี่ย ตกประมาณ 40 คันแล้วที่ซื้อที่ไว้วางใจกับทางบริษัทเทอร์มินอลของเรา ก็ยังไงลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถโทรหาผมได้เลยเซลนบเทอร์มินอลอีซูซุสมุทรปราการ ก็ยินดีให้คำปรึกษาซื้อรถไม่ว่าจะรถรุ่นไหนนะครับ 4 ล้อ 6 ล้อ 10 ล้อก็สอบถามกับเซลนบได้เลยนะครับ วันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ